กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่อกวีเกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นพระของเพื่อนทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จพิจารณานะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับนำมาให้เพื่อนๆนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูนธรรมชาติพระแท้นะครับ พระพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับก็คือพิมพ์ใหญ่อกวี ลักษณะของนะครับหน้าอกจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือลักษณะคล้ายรูปตัววีนะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับตามที่เขาตั้งชื่อกัน นะครับ ลักษณะของเนื้อปูนนะครับค่อนข้างที่จะมีทั้งหยาบทั้งละเอียดนะครับ พุทธศิลป์เพื่อนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าพิมพ์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่อะไรครับ ดูที่ธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูนนะครับ ลักษณะอะไรครับลักษณะการหดตัวนะครับความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนนะครับ ลักษณะของชั้น นะครับการงอก ของปูนดิบนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อปูนนี่ระดับพื้นผิวมีความหดแห้งนะครับมีความเหี่ยวย่น นะครับ มีลักษณะการงอกที่ชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับธรรมชาติพระแท้ เห็นไหมครับรูปแบบเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นชัดเจนในพระเนื้อผงปูนเห็นไหมครับ หลายๆองค์หลายๆแม่พิมพ์นะครับก็จะเกิดธรรมชาติรูปแบบการงอกที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราเนี่ยบ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีการสร้างไว้เยอะนะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนนี่อยู่คนละภาคกันนะครับ บางคนก็เป็นพระเก่าเก็บของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ตกทอดมาให้ นะครับ ไม่รู้ว่าแท้ว่าเก๊นะครับแต่เขาก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับ บางคนยังไม่ได้ศึกษานะครับนำไปให้พวกเซียนมันดูนะครับเซียนมันตีเก๊หมดเลยนะครับไอ้พวกเซียนเก๊มันก็ตีเก๊สิครับ นะครับ เพราะมันบอกแล้วว่าพระแท้ต้องอยู่ที่ในกลุ่มก้อนของตัวเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องนั่งรถเสียค่ารถค่าน้ำมันไปให้เสียเวลาหรอกนะครับ มันไม่มีทางที่จะเช่าหรอกนะครับมันดูแท้มันดูเก๊หมดแหละ เพราะว่าอะไรล่ะครับ กลุ่มก้อนเหล่านี้ดูพระสไตล์เดียวกันหมดก็คือดูตำหนินะครับ พระต้องเหมือนที่ในมือมันถืออยู่เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกท่านก็สามารถที่จะนะครับศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับ ธรรมชาติความเก่าของเนื้อผงปูนนะครับ ผงปูนเปลือกหอยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังบางพรหมหรือเกศชโยนะครับเป็นมวลสารหลักนะครับเป็นมวลสารชนิดเดียวกัน นะครับเป็นมวลสารหลักนะครับที่มีจำนวนเป็นส่วนมากที่สุดในองค์พระนะครับ ไม่นับมวลสารนะครับ มวลสารอาจจะติดมากติดน้อยนะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ นะครับ เม็ดผงอิติเจเม็ดผงปัทมังนะครับ หินเทาเม็ดแดงเม็ดดำ นะครับเม็ดข้าวสุกข้าวสารเนี่ย ที่อยู่ในองค์พระเนี่ย นะครับมันไม่สามารถที่จะ ดูกายภาพอะไรได้นะครับ ไม่สามารถที่จะวัดค่าอะไรได้เมื่อเราส่องเนี่ยนะครับ อยากจะวัดค่านะครับมวลสารเหล่านี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับเพื่อนๆมีเงินไปตรวจหรือครับสถาบันนิวเคลียร์นะครับสถาบันวิทยาศาสตร์ นะครับ มันก็ไม่ใช่ครับ แต่อย่างหนึ่งนะครับที่เราศึกษาได้จากเนื้อผงปูนนะครับ รูปแบบความเก่า นะครับในพระที่ผ่านการสร้างเกิน150 ปีมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราศึกษาจากอะไรครับศึกษาจากมวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ เพราะว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับในเนื้อผงปูนเนี่ย นะครับรูปแบบการงอกนะครับรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนนะครับในพระที่ผ่านการเวลานะครับในพระที่ผ่านการสร้างมาเกิน100 กว่าปีนะครับ ย่อมจะก่อเกิดลักษณะเหล่านี้ทุกองค์นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยที่เป็นแคลเซียมนะครับ รูปแบบการเกิดในเนื้อผงเก่านะครับเห็นไหมครับ มีความ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ ก็จะเกิดรูปแบบการงอกเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไข่ไข่ใหญ่ๆนะครับ ขึ้นมานะครับรูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นภายหลังนะครับ รูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นภายหลังนะครับจากที่สร้างพระผ่านการและเวลามาแล้วนะครับผ่านการเวลามา80กว่าปีนะครับ70ปีก็ค่อยวิวัฒนาการ นะครับ เกิดขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นผดเล็กๆนะครับ เมื่อผ่านการเวลา90ปี100ปีนะครับ รูปแบบการงอกเหล่านี้นะครับจะค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อย นะครับ เกิดขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นตุ่มนะครับเป็นกระจุกเป็นกระแจะ นะครับเป็นเส้นเป็นไขเป็นใหญ่ๆนะครับ ในบางองค์ก็อาจจะเกิดมากบางองค์อาจจะเกิดน้อยนะครับ ในพระบางองค์ก็อาจจะกลายเป็นเนื้อปูนสุกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆ นะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดนะครับรูปแบบการเกิดเหล่านี้จะเกิดทุกองค์นะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศโยนะครับหรือพระกลุ่วังหน้านะครับ หรือพระวัดอื่นนะครับที่สร้างด้วยเนื้อผงปูนเปลือกหอยที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นะครับ จะก่อเกิดรูปแบบการงอกของปูนสุกและปูนดิบนะครับ ทุกองค์ เพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันก็คือมวลสารหลักนะครับเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับที่ใช้สร้างพระเนี่ย เพื่อนๆก็พินิจพิจารณาดูสิครับ เราจะศึกษาในรูปแบบไหนนะครับ องค์ประกอบอะไรนะครับที่มาเป็นตัวกำหนดมาเป็นตัวชี้วัดนะครับที่มาเป็นมาตรฐานนะครับที่สามารถที่จะอธิบายได้ สามารถที่จะบ่งบอกและชี้วัดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ก็เข้าไปดูพระอนุสรณ์100 ปีสิครับ บางขุนพรหมปี09สร้างจากอะไรครับสร้างจากพระเนื้อผงปูนเหมือนกัน นะครับ แต่ในพระบางขุนพรหมปี09อนุสรณ์100 ปีเนี่ยผ่านมา 40-50 ปีนะครับ เข้าไปดูสิครับมีรูปแบบการงอกบ้างไหมครับ ก่อเกิดลักษณะการงอกของปูนดิบบ้างไหมนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการวิวัฒนาการนะครับรูปแบบเหล่านี้ยังไม่เกิดนะครับเพราะว่าอายุพระสร้างได้แค่ 10-50 ปีนะครับ ลักษณะการงอกของปูนสุกและปูนดิบยังไม่ก่อเกิดนะครับลักษณะการงอกของปูนดิบเนี่ย นะครับในพระบางขุนพรหมเนี่ย นะครับปี09อนุสรณ์วัดระฆังเนี่ยนะครับยังไม่เกิด นะครับแต่ถ้าเป็นพระของหลวงปู่หินนะครับยุคต้นๆเนี่ย เริ่มมีวิวัฒนาการแล้วนะครับ เริ่มงอกขึ้นมา เป็นเม็ดเป็นตุ่มบ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่เป็นกระจุกกระแจะนะครับยังไม่เกาะกลุ่มกันเยอะเหมือนกับพระวัดระฆังยุคต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระหลวงปู่หิน80 ปีก็ถือว่าเก่านะครับถือว่านานเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปศึกษาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ถ้านำพระแต่ละยุคเนี่ยนะครับแต่ละยุคการสร้าง นะครับมาเปรียบเทียบนะครับมาดูกันเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับ ว่ารูปแบบการวัฒนาการของเนื้อปูนนะครับของชั้นปูนเนี่ย นะครับ ในพระที่มีอายุการสร้างนะครับแตกต่างกัน ธรรมชาติก็ย่อมแตกต่างกันไปนะครับ แล้วเรามองย้อนไปนะครับ ในพระที่ทำเก๊ นะครับเพื่อนๆว่าพระสมเด็จเนี่ยที่ทำเก๊กันมาเนี่ยนะครับเก่าสุดอายุเท่าไหร่ล่ะนะครับก็ทำเก๊มาตั้งแต่ปีไหน นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้านับย้อนหลังไปหลังจากเปิดกลุ่บางขุนพรหม นะครับปี 2500 นะครับ ผมว่าเริ่มมีการทำพระเก๊มาเรื่อยๆแล้ว ถ้านับอายุตั้งแต่ตรงนั้นนะครับที่มีการทำพระเก๊ นะครับ ก็อายุแค่กี่ปีเองนะครับ60 ปีนะครับ ในพระ60 ปีเนี่ยของเก๊เนี่ยนะครับ จะไม่ก่อเกิดรูปแบบการงอกนะครับของปูนดิบเลย นะครับ แล้วก็พวกทำพระเก๊มาขายเนี่ย เพื่อนๆเข้าใจไหมล่ะครับเนื้อปูนนะครับปั้นเนื้อปูนผสมมวลสารผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วกดพระไปใหม่ นะครับแล้วนำไปอบ นะครับ นำไปอบนำไปปิ้งนำไปย่างนำไปฝังดินอะไรก็แล้วแต่นะครับรูปแบบของการทำเก๊เนี่ย นะครับยังไงก็ยังไม่ได้รูปแบบการงอกนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับที่เป็นกลไกของกาลเวลานะครับที่เป็นตัวกระทำ เป็นตัวทำให้เนื้อปูนเนี่ยแปรเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่สร้างพระนะครับ ผ่านระยะเวลาเกิน80 ปีไปแล้วนะครับ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์นะครับนี่คือรูปแบบ นะครับ ที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นในเนื้อผงปูนปลวกหอยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังบางพรหมหรือเกศชโยนะครับ เนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับ ที่สามารถบ่งบอกและก็ชี้วัดได้นะครับว่าพระองค์นั้นๆเนี่ยจะแท้จะเกเนี่ยนะครับ เพราะว่ารูปแบบการงอกการเกิดเหล่านี้วิวัฒนาการมาจาก เนื้อปูนนะครับ วิวัฒนาการมาจากพื้นผิวนะครับ ชั้นพื้นผิวด้านบนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ วิวัฒนาการงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ เป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นกระจุกเป็นกระแจะเป็นผดเป็นไข่เป็นใหญ่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนที่เป็นเนื้อปูนละเอียดก็ นะครับเป็นเนื้อปูนมีความแกร่งไปนะครับสัดส่วนที่งอกที่เหี่ยวย่นนะครับก็เกิดขึ้นชัดเจน นะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่ก็เป็นพระแท้ของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าพระแท้เนี่ยมีอยู่เยอะนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่อยู่ที่กลุ่มเซียนนะครับไอ้พวกเซียนเกเนี่ย นะครับ ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาอ้างอิงได้หรอกนะครับว่าพระทั้งหมดเนี่ยของแท้เนี่ยมันไปคว้านซื้อมาหมดแล้วนะครับ เป็นการ ออกสื่อนะครับ เพื่อกลบเกลื่อนแค่นั้นเองเพื่อให้พระที่ตัวเองครอบครองเนี่ยนะครับได้ตั้งราคาในราคาสูงๆนะครับ ทำเป็นตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ระดับแนวหน้าทุกคนนะครับตีพิมพ์นั่นนี่นั่นสร้างความน่าเชื่อถือนะครับแต่ที่จริงแล้ว เมื่อนำมานะครับสอนคนอื่นนะครับกลับไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะครับกลับใช้หลักการที่ผิดๆนะครับ กลับใช้รูปแบบที่ นะครับผิดๆมาชี้นำคนอื่นเขานะครับ โดยการกำหนดตำหนิกับพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็ทำหนังสือชี้ตำหนินะครับ ชี้ตำหนิทุกจุดโดยไม่ปิดบังนะครับ แล้วมันเชื่อถือไม่ได้นะครับไอ้ตำหนิกับแม่พิมพ์นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็คิดดูกันเอาเองนะครับอยากจะได้พระแท้มาบูชานะครับอยากจะได้ของแท้นะครับมาขึ้นคอมาอนุรักษ์มาเก็บสะสมนะครับ จะใช้รูปแบบไหนในการศึกษาและพิจารณาพระสมเด็จนะครับ ผมก็มีแนวทางนะครับที่ถูกต้องนะครับที่เป็นมาตรฐานที่สามารถที่จะอธิบายแล้วก็ชี้วัดได้นะครับดูองค์ประกอบของพระองค์นั้นได้ก็คือดูมวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนนะครับ เป็นตัวชี้วัดและกำหนดนะครับ แยกแยะพระใหม่พระเก่าได้ นะครับ เพื่อนๆก็ คิดดูกันเอาเองนะครับ อาจจะไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็ออกไปทางเนื้อหยาบนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหยาบหยาบ <coughs> แต่ก็มีลักษณะความอะไรครับความหดตัวของเนื้อปูนชัดเจนเห็นไหมครับความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อปูน นะครับ นี่คือร่องรอยการปาด เห็นไหมครับหดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็เกิดรูปแบบการงอกบ้างนะครับด้านหลังนี่เป็นชั้นๆเห็นไหมครับระดับพื้นผิว นะครับ ในบางองค์ก็จะงอกเยอะบางองค์จะงอกน้อยนะครับก็แล้วแต่คละกันไป นะครับเราก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดี นะครับ ธรรมชาติพระแท้ อย่างเพื่อนดูสิครับ ก็เป็นพระที่ นะครับ อยู่ที่แฟนๆพระเครื่องทางบ้านเนี่ยก็เยอะนะครับไม่ได้อยู่เฉพาะกลุ่มเซียนนะครับ และพระสมเด็จวัดระฆังไม่จำเป็นต้องตั้งราคากะเกณฑ์กันเป็นแสนเป็นล้านหรอกนะครับเพราะว่าพระแท้นี่มีอยู่เยอะนะครับ อยู่ที่เราเนี่ยจะใช้หลักและรูปแบบไหนในการพิจารณาศึกษานะครับ ดวงประกอบอะไรนะครับ ใช้รูปแบบไหนนะครับเป็นตัวกำหนดเป็นตัวชี้วัดนะครับ จะใช้หลัก วิทยาศาสตร์นะครับ จะใช้หลักตำหนิกับพิมพ์ ก็แล้วแต่นะครับจะใช้หลักอะไรครับ การศึกษาตามรูปแบบของมวลสารนะครับ รูปแบบของมวลสารเนี่ยนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับว่า มันไม่ชัดเจนและแน่นอนนะครับรูปแบบของมวลสารเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับ แต่ละชุดแต่ละครั้งแต่ละวาระเขาก็ได้ไม่ได้บรรจุบันทึกเอาไว้นะครับว่าสร้างปีนี้สร้างกี่องค์ปีนั้นสร้างเท่าไหร่วาระนี้สร้างเท่านี้นะครับ แล้วใส่มวลสารอะไรไปบ้างนะครับ ไม่ได้บันทึกเอาไว้ที่ชัดเจนนะครับ แล้วพระแต่ละองค์นะครับ การ ผสมมวลสารนะครับจะติดมากติดน้อยก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอามวลสารมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ ว่าพระองค์นั้นๆนะครับแท้เก๊มันไม่ได้นะครับ มันแยกแยะไม่ได้หรอกนะครับร้อยทั้งร้อยก็แยกแยะไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับผมความคิดนะครับของช่องการศึกษาพระสมเด็จเรานะครับ แนวทางหลักการที่ถูกต้องก็คือดูมวลสารหลักนะครับก็คือเนื้อผงปูนนะครับก็คือดู รูปแบบนะครับดูรูปแบบของเนื้อปูนเป็นหลักนะครับ เป็นองค์ประกอบหลักนะครับในการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยพระวังหน้าหรือพระกลุอื่นๆนะครับ ที่ทันยุค เจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ นำพระแท้อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่นำมาให้ เพื่อนๆได้ศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่โอกวีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามนำพระแท้นะครับที่ดูง่ายนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนท่านใดนะครับที่ส่งพระมานะครับในช่องทางไลน์ถ้าผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านไปทักนะครับก็รอหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ส่งพระมาแต่ละคนเนี่ยส่งมาเป็น10นะครับผมก็ต้องใช้ เวลานะครับในการดู แล้วดูจอโทรศัพท์ดูจอคอมนานๆเดี๋ยวนี้สายตามันล้านะครับ ดูนานๆแล้วล้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะค่อยๆพิจารณาไปให้นะครับทีละคนนะครับทีละองค์นะครับเพื่อนก็รอหน่อยนะครับ ส่วนมากผมก็จะเข้าไปตอบให้หมดทุกคนเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับจะถึงคิวของท่านผมจะดูให้เรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ